เช็คด่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คลังเผยลงทะเบียนผ่านแล้ว สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านราย จังหวัดไหนได้สิทธิ์เยอะสุด ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาแจ้งเตือนเกี่ยวกับการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ใครไปลงทะเบียนไว้แล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนไม่ทันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลนั้นจะมีการเก็บตกในรอบอื่นหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แต่ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารนะ บุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปเช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า นะคะ กระทรวงการคลังก็ได้เผยการลงทะเบียนคร่าวๆนะคะ ผ่านแล้วราว สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านราย สัดส่วนก็คือ เก้าสิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดนะคะ โดยจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดอุบลราชธานี กทม จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครไปลงทะเบียนแล้วขึ้นสถานะว่าแก้ไขให้รีบดำเนินแก้ไขด่วนเลยนะคะ ทางด้านนายพรชัยถีระเวชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย มีผู้มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบสอง ล้าน เดี๋ยวผมตัดตัดเป็นตัวเลขกลมๆให้นะคะ ราวๆ ยี่สิบสอง ล้านคนนะคะ โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ย เก้าล้านหกแสนคน และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเนี่ย ประมาณ สิบสอง ล้านหกแสนคนนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลณวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกห้า เวลาเที่ยงนั่นเองนะคะ ซึ่งจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุดเนี่ย ห้า อันดับแรกเลยนะคะ ได้แก่ นครราชสีมา อุบลราชธานี กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ โดยพบว่าสัดส่วนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเป็นเพศหญิงนะคะ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เพศชายอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนใหญ่นะคะ ก็อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สามสิบหกถึงหกสิบเก้า ปี คิดเป็น หกสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ซึ่งจำนวนของผู้ลงทะเบียนข้างต้นนี้ เป็นเพียงจำนวนของผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ โดย โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ย จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการทั้งสิ้นเนี่ยอีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคมปี หกหก นะคะ ซึ่งพี่ป้าน้าอาคนไหนตอนนี้สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รอตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ เก้า มกราคม หกหก นั่นเองนะคะ และบุ๋มจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับความคืบหน้าของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ว่าเขาแบบ สถานะแบบนี้ควรแก้ไขอย่างไรนะคะ แต่อย่างไรแล้วใครที่ขึ้นสถานะแก้ไขให้รีบดำเนินแก้ไขภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะหมดสิทธิ์รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ